วันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่า กูจะเดินสายนี้ ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยค่ะ หลายคนมากนะบอกว่าจะคิดดีได้ยังไงออกไปก็เจอคนคิดลบแล้ว ก็นั่นไงก็อยู่ในลู่ของเราไงมันคือลู่ที่เราวางให้กับตัวเองฉันรู้และศรัทธาว่าฉันไปแบบนี้แล้วฉันต้องสำเร็จ ต่อให้วันนี้มันไม่มีแต่ศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อมั่นว่า กูต้องถึง ปริศนาธรรมในการใช้ชีวิตทุกวันนะคะ เราอะไม่สามารถนั่งสมาธิได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เชื่อไหมว่าทุกๆการไปของเราทุกๆการเป็นของเรามันคือการฝึกจิตของเราทุกคน คุณฝึก จิตคุณได้นะคุณจะสั่งการได้ทุกอย่างเลย คุณจะอยู่เหนือสถานการณ์ฝนตกรถติดแดดออกเงินไม่มี จนยังไงคุณก็จะรวย รวยได้ไงรวยในจิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีในจิตคุณจะมีในมือ แต่ทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะคะมันก็ต้องแลกมาด้วย สูญเสียอะไรบางอย่างจงเชื่อว่าโลกใบนี้คือพลังงาน ตัวเราก็คือพลังงาน กรอบค่ะถ้าคุณอยู่ในกรอบคุณไม่มีทางจะคิดได้หรอกหรือแม้กระทั่งคนรักดีๆคุณยังไม่มีทางคิดให้กับตัวเองได้เลยหรือผู้หญิงหลายคนบอกว่าผู้ชาย เอ่อ น้อย ผู้ชาย มีน้อย ไว้ก่อนใครเข้ามาก็เอาไว้ก่อน แต่ที่จริงแล้วนะคะทุกอย่างมีเหลือเฟืออยู่ที่คุณน่ะ ฝึกตัวเองได้หรือเปล่าคุณคู่ควรไหมกับคนดีๆแบบนี้ คู่ควรได้ไหม สิ่งดีๆรอเราอยู่ เราเป็นคนเสกคนสร้างทุกคนเราอยากเป็นอะไรเราเป็น ใครโสด อยากมีคู่แท้ นะคะ คุณเอาไหมวันนี้ กล้าอยู่คนเดียวไหมกล้า เหงาไหม ที่โสดมาประมาณจะห้าปีแล้วค่ะยังเจอยังไม่เจอ